ตึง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 
นี่เป็นไงเฟย
ตึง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  ตึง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 
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว น้องคนที่ตีของวงนี้ลักษณะเหมือนเมากระแช่แล้วลุกขึ้นเซิร์ฟ
กินนมเยอะไปหน่อย
เวียงหัว
อ่ะเชิญอาจารย์ผู้ฝึกสอนมาพูดคุยกันเลยดีกว่าครับอาจารย์จักรพันธ์หนุนภักดี
เอาไปไหนเนี่ย
ครับครับครับ
มายืนตรงนี้สิ
อาจารย์ครับ
ไปไหนครับมาตรงนี้
โอ้โหอาจารย์ครับ
สวัสดีฮะ
การแสดงชุดนี้นี่ไปไงมาไงครับ
ครับอาจารย์
ครับการแสดงชุดนี้จะสำเร็จ ในความตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับวันนี้มีท่านรอง
ครับ
ประเสริฐฮอสแห่งชัยนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีปทุมธานี
โอ้ท่านรองครับ
ได้นำวงมานะครับให้การสนับสนุนพวกเรา
และที่เมื่อกี้ตีไม่ใช่คล้องวงนะครับเปิงมา
เปิงมังครับผม
เบิ่งมา
เป็นลูกชายท่านรองนี่เองครับ
ใช่
บาทแก
สัมภาษณ์สด
ลูกศิษย์เขา
ถึงจี๊ดเป็นพิเศษ
ฮะ
คุยกับน้องหน่อยสวัสดีครับอุ้ยโทษ
พี่
เดี๋ยว แว่นมันระดับสายตาไหมชื่อน้องอะไรครับ
น้องฟุกครับ
น้องฟุกครับฟุกซ้อมมานานยังครับ
นานแล้วครับ
ลีลามันต้องกอดแกว่งอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
นี่พี่เห็นอย่างนี้ไม่ได้เอาไว้ตีคออย่างเดียวเอาไว้เคี่ยนหลังพี่มดได้ด้วย
ไปตัดผมร้านไหนอ่ะ
ฮะ
ไปตัดผมร้านไหนอ่ะตัดไงใครตัดให้อ่ะ
พระครับ
พระตัดให้ จริงๆอ่ะอ๋อที่พระเป็นคนโกนหัวให้
ว่าแต่โยมอยากจะเอาสักทรงไหมล่ะแบบนี้
แล้วคือต้องเป็นทรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แต่ว่า ดูสิ
เป็นแบบเด็กโบราณแบบไว้เปียไว้แกะไว้
โอ้
ครับผมครับ
อย่างนั้นถามอาจารย์จักรพันธ์กันต่อครับอาจารย์ครับ การแสดงของเรานี่ฝึกซ้อมกันนานไหมครับมันมีการดัดแปลงจากของเดิมยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ฝึกซ้อมที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ7 ปี
7 ปีครับ
7 ปีครับผม
โอ้โห
7 ปี
7 ปี
นี่เป็นการประยุกต์มาเป็นรูปแบบใหม่
ครับโดย
ทำไมถึงคิดเอามาประยุกต์ล่ะครับอาจารย์ครับ
ส่วนมากนะครับปี่พาทย์มอญเนี่ยจะอยู่ในงานศพซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ก็
อย่างอีกหน่อยคุณมดดำตายก็ไปเล่นงานคุณมดด
ได้ดีดีเข้าทาง
ขอแบบนี้เลยนะครับอาจารย์ขอแบบนี้
ำขอแบบ
ยัง
แบบแต่ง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 
แล้วเชื่อไหมถ้าเป็นงานคุณมดดำนี่จะเซิ้งมันกว่านี้เฮ้ยสักทีเว้ย
มีดีเจเปิดแผ่นด้วย
จะเฮฮามาก
ครับ
บ้าฉันอุตส่าห์อยู่
ต่อ
ก็เลยมา
สงบสงบนะ
ต่อครับต่อครับ
ประยุกต์นะครับประยุกต์ให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็สร้าง
ครับ ครับ
entertain ขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันสามารถเข้าอยู่ในทุกส่วน
แหมวันนี้เสียดายเวลาเราน้อยเหลือเกินถ้าอยากจะชมการแสดงมันๆแบบนี้ต้องดูที่ไหนยังไงฮะ
ของงานต่างๆได้ครับผม ก็ดูไปเชิญชมที่วัดหงส์นะครับวัดหงส์ปทุมราชจังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
0899826003 ครับผม
ก็เรียกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานีครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีคุณปรีชาบุตรศรีครับที่อำนวยความสะดวกในการขนส่งของดีมาแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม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 ครับ
ครับ
แหมเจ๋งมากครับ
เจ๋งมากเจ๋งเลยดี
โอเคอาจารย์เชิญพักผ่อนเลยครับ ก็เรียกได้ว่า
เพิ่งเซิร์ฟกันมันเลย
ไม่คือแบบมีประโยชน์กว่าแกเต้นบ้าๆบอๆเมื่อกี้นี่อีกอ่ะ
จริง
ครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ทีหนึ่งมาเลยครับ4221222
ฮะ
ฮะ
แต่ถ้าชอบพี่มดดำก็พิมพ์ T2 นะครับแล้วส่งมา 4221222 เหมือนกัน
ถึงคราวพี่มดดำแล้วครับ
เอาละ
มีไหมพี่มีไหม
อยากจะบอกว่าต่อไปนี้นะแบบเป็นอะไรที่เด็ดๆ
โชว์
ให้ฉันโชว์
โชว์เลยครับ
ไม่มีอะไรจะโชว์เหรอฟอยเอ้ย
โชว์ของโชว์ของ
อ่ะพี่มดโชว์
บ้าโชว์อะไรล่ะฉันโชว์ไม่เป็น
แต่งอะไรได้เด็ อ๋อ
โชว์ของประจำจังหวัดพี่
ถ้าสมมติจะบอกว่าที่ฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยคุณจะคิดไหมฮะว่าไอ้เวลาคุณไปกินอาหารอิตาเลียนอาหารอิตาลีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องไปกินชีสที่แพงตอนนี้คือชีสอะไรฮะชื่อชีสอะไรฮะนั่นเองฮะ
ชีสที่แพงๆโอ้มีหลายชีสเลย
ฮะ
มีชีสมอสซาเรลล่ากุริแยชีส
ถูกต้อง
ชีสหาย
เชดด้าไม่ใช่ไม่ใช่ชีสหาย
คนละชิ้น
ชีสหายก็ไปซื้อมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าไอ้นั่นพวกนั้นน่ะมันเกิดมาจากอะไรคุณรู้ไหมฮะพวกสิ่งที่มันจะบอกเนี่ยจะได้พัฒนาสมองของคุณบ้าง
ฮะ อ๋
ใช่
ก็คือนมควาย
อ ฮะ
ต้องอย่างนี้
ขออีกทีนมอะไรนะพี่
ควาย
ครับ
อ่ะ
นมควายนะฮะ
แล้วมันอยู่ที่ไหน
อยากรู้แล้วครับอยากรู้แล้ว
อยากรู้ไหมว่าที่เมืองไทยของเราเนี่ยก็มีมูร่าฟาร์มเหมือนกัน
ยังไงฮะ
ครับผม
ครับ
มูร่าฟาร์มนี่เป็นควายที่เรียกว่ามาจากทางอินเดีย
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงที่ฉะเชิงเทราไปชม VTR พร้อมๆกันเลยฮะ
ครับ
ครับ